ช่องเจ็ดสีจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่เก้ารูปเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลสัตมวานหนึ่งร้อยวันการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกพนักงานช่องเจ็ดสีจำนวนเก้าคนทำพิธีปลงผมนาคขอขมาบิดามารดาและญาติผู้ใหญ่เพื่อลาบวชและขออโหสิกรรมโดยมีพระธรรมบัณฑิตเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายเสน่ห์ห้องสุวรรณผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ขบวนแห่นาคแห่ไปรอบพระอุโบสถสามรอบท่ามกลางความปลาบปลื้มของบิดามารดาหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานที่ไปร่วมอนุโมทนาบุญอีกทั้งยังมีการโปรยทานพร้อมกันนี้ผู้เข้าร่วมในพิธีร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนส่งนาคเข้าสู่พระอุโบสถ นาคได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศลสัตมวานหนึ่งร้อยวันแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยและพระบวชใหม่ทั้งเก้ารูปจะอยู่จำพรรษาเป็นเวลาสิบห้าวัน
ผม ตื้นตันใจอย่างมากครับ ครับ ทำให้กับองค์กรแล้วก็ทำให้กับคนทั้งประเทศครับผมขอให้ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยครับ เกิดชาติหน้าก็ขอให้เป็นข้ารองพระบาทอีกครั้งหนึ่งครับ
รู้สึกดีใจก็ที่ได้บวชให้ในหลวงเขาเคย
มวลข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้มาพร้อมใจ
เขาเคยพูดไว้ตั้งแต่ท่านสิ้นแล้วก็บอกว่า
กันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเพื่อจะบวช
เขาจะบวชถ้าช่องเจ็ดเขาจัดเขาจะบวช
ถวาย